มาที่กล่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เอากล่องไหนดีนะ เอากล่องนี้ดีกว่านะพี่เบนเนตดูซิจากไหน เอ้าจังหวัดเพชรบุรีพี่เบนเนตแบบนี้ก็อ้อยเข้าปากช้างน้องขอเดาน้องขอเดายังไม่ต้องใบ เออต้องเป็นพวกขนมหวานอะไรแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานทานได้ทุกวัน กระท้อนเหรอ กระท้อนลอยแก้วอ่ะใช่ปะ อ้าวไม่ใช่เหรอให้น้องแกะเลยใช่ไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมน้ำผึ้งมะนาวเข้มข้นจากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นน้ำผึ้งมะนาวที่เข้มข้นมากๆเลยอะดูสิคะดูจากในขวดแล้วรู้สึกเลยแบบมันต้องแบบเจ้มจนแน่ๆในความรู้สึกของโฟนนะเราแบบเอาไปชงเป็นร้อนก็ได้เป็นเย็นก็ดีจิบยามเช้าก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะเป็นการรวมส่วนผสมที่สำคัญและของเด็ดของดีของเพชรบุรีมาไว้ในขวดนี้แล้วค่ะไม่ว่าจะชงเป็นชากาแฟน้ำแดงโซดาอะไรก็ได้หมดเลยเข้มข้นขนาดนี้โฟนว่าชงได้ถึง สิบถึงสิบห้า แก้วเลยค่ะ อันนี้คือเขาซีลมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีวันหมดอายุด้วย แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นค่ะ นี่ ของดีเมืองเพชร ของเด็ดท่ายาง ก็ต้องน้ำผึ้งผสมมะนาวเข้มข้นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม โฟนขอ present อีกนิดเลยนะคะ ร้านนี้ยังมีมะนาวเชื่อมน้ำผึ้งและเมนูอื่นๆที่ทำจากมะนาวและน้ำผึ้งแปรรูปอีกหลากหลายเมนูเลย ไปส่องและสั่งซื้อกันได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ